เออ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 หุยอ้าวไปลุยไอ้ sit up ต่อหุยให้เร็วให้เร็ว ได้ไป เร็ว เออเฮ้ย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 โอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ Ying's Lively พาทุกคนมาที่ค่ายมวยครูดามนะคะ ที่สุขุมวิท 36 ค่ะ เราจะมาทำอะไรที่ค่ายมวยนี้เหรอคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างในเลยค่ะ ว่าเราจะมาทำอะไรกัน
9 10เออเฮ้ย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  เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูดาม
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็เจอกับหญิงอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้หญิงพาทุกคนมาที่ค่ายของครูดามค่ะ อยู่ที่สุขุมวิท
36ครับ
ค่ะ 36 ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ
วันนี้ผมก็จะมานะครับเรื่องของการสอนครับสอนของกำลังพลของกองทัพบกตอนนี้วันนี้เรามี35นายที่มาร่วมกันอบรมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อมา 35 นายเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
แล้ว 35 นายที่มาในวันนี้เป็นมวยกันบ้างแล้วหรือยังคะ
ก็มีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งไม่เป็นครับแต่เราก็ค่อยๆปรับเทคนิคค่อยๆสอนครับหลังจากที่ผ่านมาเมื่อวานแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งซึ่งทุกคนก็ปรับแล้วก็พัฒนาได้ดีขึ้นนะครับผมใช่ตั้งใจดีมาก
อ่า อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ตั้งใจดีมากๆเลย ทราบมาว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่ 2 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต่างจากรุ่นที่ 1 ยังไงบ้างนะคะ
ก็จริงๆก็ มันเหมือนกันครับความ เขาเรียกว่าหลักสูตรซึ่งแต่ละกลุ่มที่เข้ามานี่ก็มีพื้นฐานกันบ้างก็จะมีครูหลายๆท่านที่สอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครูพื้นฐานมาถึงระดับที่มาเรียนเนี่ยผมก็จะเป็นเรื่องของการเข้าคู่การเตะเป้าการเทคนิคการจับเป้าเทคนิคการออกอาวุธที่ถูกต้องแล้วก็เทคนิคการป้องกันตัวต่างๆที่เราจะเสริมให้ตรงนั้นครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะแล้วจริงๆ
ครับ
แล้วคือวันนี้ก็คือหลักสูตรที่ว่านี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมพิเศษ
ก็เราก็จะดูเรื่องของการป้องกันตัวแล้วก็เทคนิคการสอนว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเทคนิคการสอนยังไงคือส่วนหนึ่งเราให้ไปแล้วส่วนต่อยอดเนี่ยเขาจะไปต่อยอดยังไงบ้างก็จะเป็นแบบเราก็จะค่อยๆแทรกค่อยๆเสริมให้เข้าไป
ค่ะ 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 ก็ลองดูกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศการซ้อมด้านในเลยค่ะ
ครับผม ได้เลยครับ
ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยไทยลุมพินี นอกจากเป็นสนามมวยมาตรฐานของประเทศไทยแล้ว ที่จัดให้การแข่งขันมวยกีฬาอาชีพแล้วนะคะ ยังมีโรงเรียนมวยไทยลุมพินีอีกด้วย โดยโรงเรียนมวยไทยลุมพินี ได้จัดให้มีการฝึกอบรมมวยไทยให้กับกำลังพลของกองทัพบก และจะเปิดสอนมวยไทยให้กับประชาชนทั่วไปและครอบครัวของกำลังพลอีกด้วย ผู้บัญชาการทหารบกได้กำหนดให้เปิดการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ฝึกสอนกีฬามวยไทยอาชีพ ระดับ C License ให้กับกำลังพลของกองทัพบกจำนวน 3 รุ่น ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 2 นะคะ เราได้มาทำการฝึกมวยไทยกับอุปกรณ์ต่างๆ โดยมีนายดามศรีจันทร์หรือว่าครูดามนะคะ เป็นวิทยากรการฝึกสอนค่ะ
4 5 6 7 8 9 10ไป sit up ต่ออุ้ยให้เร็วให้เร็ว ไป ตั้งเข่าขึ้นพร้อมตั้งเข่าขึ้น พร้อม ไป เร็วเอาเร็ว เอาฮึบลุกขึ้นมาตั้งกันฮึบ 1 2 1 2ฮุก ฮุกนะฮุกอย่างนี้นะบิดเป้ารับอย่างนี้นะครับ คนต่อยก็ต่อยแล้วบิดปลายเท้าด้วยข้างนี้กันไว้ด้วยนะเอาใหม่ช้าๆ1 2ฮุกนะเราบิด เจาะยาง แล้วขานี้ก้าวปุ๊บ อย่าลืมก้าวสืบเท้าไปเอาใหม่1 2ฮุกเจาะปัง ขาหักได้เลยใช่ไหมเอาใหม่เร็วขึ้นเอ้ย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 หุยอ้าวไปลุย เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฮึมอ้าวเฮ้ยเอาไหมเอาไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนค่ะ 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 คู่นี้แบบว่าคือมันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ พี่อะไรคะ
ครับอรชุนครับ
พี่อะไรนะคะ
อรชุนครับ
พี่อรชุน โอ้โห ชื่อก็แบบน่ารักมาก ชื่อเล่นค่ะ ชื่อเล่น
ชื่อบังครับบัง
ชื่อบางค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับ
จริงๆ แล้วพี่บางเนี่ยเป็นมวยมาก่อนไหมคะ
อ๋อเป็นมวยมาก่อนครับ
อ๋อ ถึงว่าก็เลยสนุกสนานเลยนะคะเป็นไงคะ
ใช่ครับ
การฝึกซ้อมรุ่นนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับ
ได้ทักษะเยอะไหม
ได้ทักษะเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ มีอะไรจะบอกแบบว่า FC ทางลุมพินี Boxing Stadium ไหมคะ
ครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับโครงการใน รุ่นนี้นะครับก็ขอให้มีแบบนี้ไปทุกๆรุ่นทุกๆรุ่นไปนะครับเพื่อ
ค่ะ หลาย ๆรุ่น
ใช่ครับเพื่อจะได้มาพัฒนาครูมวยของกองทัพของเราให้ดียิ่งขึ้นครับ
โอ้โห เนอๆแบบนี้คนที่ไหนคะเนี่ย
คนเพชรบุรีครับ
คนเพชรบุร
ใช่คีรับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
นัทอานินครับ
นัทอานินชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เต่าครับ
พี่เต๋าจริงๆแล้วพี่เต๋าเป็นมวยมาก่อนไหมคะ
มีซ้อมๆอยู่บ้างครับ
มีซ้อมอยู่บ้างเคยชกมาก่อนไหมคะ
เคยครับ
เคยเหรอคะกี่ครั้งคะ
ประมาณ50กว่าๆครับ
โอ้โหอายุนะ50 กว่า
จำนวนไฟที่ชก
จำนวนไฟค่ะค่ะแล้วสนุกไหมคะมาคราวนี้
สนุกมากครับ
ค่ะได้ข่าวว่าเป็นรุ่นที่2แล้ว
ใช่ครับเป็นรุ่นที่ 2แล้วครับ
ค่ะ ค่ะได้อะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า FC ของช่องเราไหมคะ
อยากให้สนับสนุนเกี่ยวกับกีฬามวยไทยครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์มรดกและวัฒนธรรมของไทยไว้ตลอดครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ทรงแล้วน่าจะเคยซ้อมมวยมาก่อนบ้าง
เออเฮ้ยเออ
อดีตนักมวยครับเคยชก
นั่นล่ะนั่นล่ะอดีตนักมวยเนี่ยก็จะดูออกเนาะจะเป็นทรงนักมวยชกมาแล้วกี่ไฟคะ
80กว่าไฟต์ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้มาซ้อม
เริ่มมีทักษะแล้วครับในการล็อกเป้าในการจับเป้าครับ
ค่ะค่ะ
เริ่มมีทักษะครับ
ค่ะแล้วก็อะไรคะ
ชื่อสักกรินครับ
สักกรินชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
สันครับ
ชื่อพี่สันพี่สันคะเคยเป็นมวยมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
อ๋อชอบไหมคะชอบไหม
ชอบได้ทักษะเยอะได้ความรู้เยอะเพราะว่าต้องกลับไปสอนเพราะว่าผมเป็นครูสอนมวย
ฮึบ
อ๋อเป็นครูสอนมวยในทบ
ใช่ครับ
โอ้โหสนุกด้วยวันนี้เหงื่อโชกเลยค่ะเดี๋ยวมาดูพี่สันกันค่ะว่าซ้อมยังไงบ้าง
ครับ
เอ้ยสายไป ขวาเอ้ย ศอกซ้ายเอ้ย ศอกขวา อย่างนี้ก่อนตั้งการไว้ปิดไว้3 4ยำไปยำไป 1 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย
สวัสดีครับ
ครูฝึกนะคะรบกวนครูฝึกแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสิบเอกยงยศพัฒน์แก้วศรีงามครับ
ค่ะ
มาเป็นครูฝึกให้กับนักเรียนรุ่น2ครับผมเป็น
ค่ะ
ครูฝึก นักเรียน C License รุ่น1ด้วยครับเราได้มาเรียนรุ่น1ด้วยแล้วก็มาดูรุ่น2ด้วย
อ๋อ ค่ะ
เพิ่มเติมครับตอนนี้ได้นำนักเรียนรุ่น2ทั้งหมด35นายมาฝึกกับ
ค่ะ
Kru Dam Gym
ค่ะ
วันนี้
35 นายนี้ทั้งหมดมาจากจังหวัดอะไรบ้างนะคะ
มาเป็นจากทัพภาค3แล้วทัพภาค 4ครับ
อ๋อทัพภาค3
ใช่ครับ
กับภาค4ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มารวมกัน
ค่ะ
มาพามากันเรียนเพื่อที่จะไปฝึก นักเรียนพลทหารที่โรงเรียนที่ค่ายของตัวเองเพื่อพัฒนาความรู้อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือในทบถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ระหว่าง ผู้ฝึกนะคะรุ่นแรกกับรุ่นที่2นี่ต่างกันยังไงบ้างคะ
อย่างรุ่นแรกก็ยัง รุ่นแรกยังโรงเรียนของเราก็ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่มีความเข้มข้นในการสอนก็เพิ่งมีความเข้มข้นในการสอนครับอย่างแล้วรุ่น2เราก็พามาเรียนกับ
ค่ะ ค่ะ
Kru Dam Gym ก็ยังมีความเข้มข้นมากขึ้น
ค่ะ
แล้วมี
ดูสนุกขึ้นมีทักษะได้
ใช่ครับ
skill เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะคุณครูประมาณนั้นนะคะโอเคแล้วก็รุ่นที่3เดี๋ยวก็จะพามาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
โอเคค่ะ
มาต่อเนื่องที่นี่
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะครูดามสำหรับรุ่นที่ 2นี้
โอ้โหรู้สึกว่าแต่ละคนนี่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากครับใช่
ใช่ไหมคะดูมีพลังอ่ะ
ใช่ดูมีพลังใช่ไหม
สุ ดๆสุดๆค่ะเป็นเพราะครูดามหรือว่า
เพราะว่า เป็นกองทัพแล้วก็ส่วนหนึ่งเราต้องมีการกระตุ้นนะครับเราเป็นครูมวยแล้วต้องมีกระตุ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทหารเนี่ยด้วยความเป็นทหารด้วยระเบียบวินัยที่เขามีแล้วเขามีความมุ่งมั่น
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าทำไม่ดีโดนซ่อมเห็นไหม <laughs> ใช่
ใช่ คือเขามีความแข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มด้วยเทคนิคที่ครูดามมีนะคะเป็นเรื่องจิตวิทยาด้วยแล้วก็เทคนิคมวยต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณครูดามมากเลยนะคะ
ยินดีครับยินดีครับผม
ค่ะที่ให้เข้ามาถ่ายทำแล้วก็ช่วยเป็นพี่เลี้ยง
ได้เลยครับผม
ค่ะในรุ่นที่ 2 นี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับผม
Subscribe ให้ช่อง Ying's Lively ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูดาม
สวัสดีครับเอ้ยโอ้ย
Eat well travel often ไปกับ Ying's Lively นะคะ